เทศบาลเมืองสุเทพ ขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับสีของบัตรเลือกตั้ง ซึ่งจะมีการใช้ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ที่กำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา โดยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้แยกสีของบัตรเลือกตั้งให้มีความแตกต่างระหว่างบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ดังนี้ บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล ใช้บัตรสีเขียว บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ใช้บัตรสีเหลืองทอง ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย เมื่อท่านได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบเข้าคูหา ก่อนที่ท่านจะลงคะแนนเลือกตั้ง โปรดตรวจดูให้แน่ใจว่าท่านได้ใช้บัตรสีเขียวทำเครื่องหมายกากบาทเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลที่เลือกได้ไม่เกินหกหมายเลข และใช้บัตรสีเหลืองทองทำเครื่องหมายกากบาทเลือกตั้งนายกเทศมนตรีที่เลือกได้เพียงหมายเลขเดียว เพียงเท่านี้สิทธิ์ของท่านที่มีอยู่ก็จะใช้ได้อย่างสมบูรณ์ นำมาซึ่งการพัฒนาท้องถิ่นและสร้างสรรค์ประชาธิปไตย เลือกคนดี มีคุณธรรม มีวิสัยทัศน์ ช่วยพัฒนาบ้านเรา เทศบาลเมืองสุเทพจะก้าวไกล ถ้าประชาชนพร้อมใจกันไปเลือกตั้ง
ติงลิงติงอะลิงติงลิงติง อ้ายเว้าความจริงเด้อ อ้ายบ่ได้โม้ โอ้ เธอน่ะช่างเซ็กซี่ เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดี อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่ จะพาไปเต้นโยกย้าย มากับพี่รับรองว่าน้องจะโอใจ เซ็กซี่ เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดี อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่ จะพาไปเต้นโยกย้าย มากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ I miss you baby ละบ้านน้องอยู่ไส ให้ไปส่งไหม เฮละสุดทรงองค์เอวเธอเด้งอย่างนี้ละใครจะอดใจไหว ทนไม่ไหวแล้วเด้ ไม่กินไม่นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คิดถึงแต่น้องคนงามไม่เบื่อไม่หน่าย บ่ละบ่แม่นผู้บ่าวเทสดี อ้ายมันคนจนเป็นผู้บ่าวไทบ้าน